สวัสดีครับพามาชมหน้างานเจ้าส้มลายกันหน่อยครับ เอาได้ออกงานแล้วครับโอ้ยหลังจาก จอดพักผ่อนอยู่บ้านหลายวันเลยครับ ขับโดยจันไทยพลังใบครับ โอ้เอื้อยดอกนี่ไหมฝุ่น เข้ากองอย่างดีแล้วเนี่ย เข้าทั้งกองเข้าทั้งหม้อน้ำ ปิดประตูไหนลูกพี่เอ้ยไอ้ฝุ่นมันเข้า แอร์มันจะตันเร็วได้ไหมนี่ เอ๊ะ ปิดอันนี้นะ ไอ้มันจะเข้าไปตันแอร์ปิดเลย เอาออกเลยขุดออกเลย ขุดออกเลยเอาให้มันสะอาดอ่ะ เออ เอาให้มันสะอาดลูกพี่แล้วแต่ลูกพี่เลย อ่านงานเองเลยครับ กลัวโดนสายไฟ งางาครับอยู่นี่ครับ วันนี้จะทำการ ทำทางเบี่ยงครับ อ่าจะทำทางเบี่ยงตรงนี้เลยจากต้นเนี่ยครับ ต้นกฐินนรงค์ตรงนี้ นู่นนะครับยิงไปนู่นแหละตรงคนเดินนู่นแหละ คุณ นู่นครับไปนู่นเลย แถวแถวข้างหน้าซูเปอร์เกตนู่นเลยครับ ตรงนี้จะทำทางเบี่ยงตรงนี้จะตัด ตัดถนนออกครับ เพราะว่าจะทำ ประตูน้ำครับตรงนี้ ใช้รถดำรถไถครับ นู่นดินอยู่ฝั่งโน้นครับ ดินลองผมลองลงไปเจาะดูแล้วครับนี่เดี๋ยวให้ดูโอ้โหนี่ นี่ดินทรายล้วนๆเลย ลงไปเจาะแล้วนู่นโยน เจาะดูสองหลุมครับเป็นดินทรายอย่างสวยเลยอ่ะ ข้างล่างเป็นดินดานเลย ตรงนี้ก็จะขุดลอกด้วยนะครับ งานใหญ่งานใหญ่ครับ งานใหญ่ อยู่ตรงนี้สัก ถึงฤดูฝนครับ นี่ขุดโลกหมดเลยครับ ตอนนี้กำลังให้เรา เปิดน้ำอยู่ไหน เปิดน้ำได้ขนาดไหนแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราไปดูก่อนดิ ให้เปิดน้ำอยู่ เอ้ยน้ำ โอ้ยน้ำไหม ตอนไหนมันสิแห้งนี่ไหลซ้ำนี่นี่ ตายหาแล้ว ต้องให้อาจารย์ไทยเปิดให้แล้วนี่ วางสายไฟเด้อลูกปีเด้อ โอ้ย หักหักหัก นี่ ใช่ เจาะเจาะปูนนี้เปิดน้ำตรงนี้ออกก่อนเลย ฝั่งเนี้ย โอ้ทำงานยากลำบากหน่อยเลยเนี่ย รถสัญจรมาเยอะ เอาตรงนี้ออกเลย เออเออ คือว่าเอาออกรถให้มันโล่งไหม เออ เออเอาเลย เออ
ไอ้แกว่าเจาะข้างฝาหม้อนี่เงี้ยนี่จะเจาะไหน
เจาะเลยยังไงมันก็ต้องลื้ออยู่แล้ว เอาข้างบนหน่อยบนบนหน่อย ค่อยๆเอาบางๆอ่ะ จิกจิกหน่อยนะจิกจิกนิดหน่อยอ่ะ จิกจิกอ่ะตึกจึกจึกอย่างเงี้ย เอออีก เบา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  เบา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 ลูกพี่
เออเรื่อยๆเรื่อยๆ
จิกจิก
เคาะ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 ก่อน
เออแล้วแบบนั้นแหละ
เรื่อย
เออแล้ว
ๆให้แกเดินมา โดนแค่สอง โดนแค่สองฟันอ่ะเอาแค่สองฟันเอียงนี่
ต้องมีสตาฟโค้ดบอกครับ เออนั่นแหละ เออ จิกจิก เออ โอ้ แตกปะวะ โอ้ ลูกผีนะมันสิแตกบ่ อะไรไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ โอ้ โคตรแข็งอ่ะ โอ้ แตกว่าล่ะ โอ้ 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 โอ้ยมาแตกหรอก
อ๋อเดี๋ยว
มามา มาแตก
เหล็กมันแข็ง
อย่างหนาเลย
ลองผลักออกดูดิมันอ้าไหม
เออ โอ้ ไปแล้วเลย อู้
ได้แล้วเดี๋ยวเอาเล็กดีกว่า
อู้ อู้ จะไปแล้วจะไปแล้วจะไปแล้วรถอาจจะไปแล้ว <laughs> โอ้แข็งยิง
แข็งขนาดนี้
แตกแล้ว
ไม่
โอ้
พยายามออกอ้าออก
โอ้ยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ